ที่ใดมีรัก ที่นั่นมีทุกข์ ที่ใดมีไฟ ริษยาอาฆาต ย่อมสามารถนำมาซึ่งการทำลายทุกสิ่งย่อยยับเป็นจุล โศกนาฏกรรมความรักที่กลายมาเป็นตำนานสถานสวรรค์และนาคาภิภพ ตำนานความรักอมตะของพญาเพชรภัทรนาคราช และพระชายาอัญญารินทสินีเทวี ไม่ว่าไฟใดที่จะพยายามทำลายรักของท่านทั้งสอง ด้วยอานุภาพแห่งรักอันบริสุทธิ์ แม้นางริษยานาคีจะทำลายพระชายาให้สูญสิ้นแตกดับ ความรักของท่านเพชรภัทระ จะคอยนำแสงสว่างให้ดวงวิญญาณของพระชายา จนกว่าท่านจะได้พานพบกัน ดังคำสัญญาที่ท่านทั้งคู่ได้เคยให้ไว้แก่กัน คู่เดียว คู่เจ้า ตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพาน ไม่โกรธ ไม่แค้น แต่เราจะพากันสู่พระนิพพาน พญาเพชรภัทรนาคราช พญาเกล็ดแก้วเทวะ ทรงเป็นหนึ่งในเก้ากษัตริย์องค์นาคาธิบดี กษัตริย์ผู้ปกครองเมืองบาดาล มีรายพระนามดังต่อไปนี้ 1. พญาอนันตนคราช มีพระนางอุสาอนันตวดี เป็นพระชายาคู่บารมี คือพระราชบิดาและมารดาของท่านเพชร 2. พญามุจรินนคราช ไม่มีมเหสี ทรงครองพรหมจรรย์ เป็นอนุชาแท้ๆ ของพญาอนันตนคราช 3. พญาภุชงค์นคราช หรือพญาทิพยภุชงค์ พระชายาคู่บารมี คือเจ้านางทองคำสีปางตาล คือเสด็จปู่และเสด็จย่าพระชายาอัญญารินทสินีเทวี 4. พญาศรีสุทโธนคราช พระชายาคู่บารมีคือ พระนางศรีปทุมมา 5. พญาศรีสัตนนคราช พระมเหสี รัตนวดีศรีนาคินีนาถ 6. พญาเพชรภัทรนคราช หรือพระยาเกศแก้วนคราช พระชายาคู่บารมีคือ พระชายาอัญญารินทสินีเทวี 7. พญานาคดำแสงสิริจันทานคราช พระชายาคู่บารมี พระนางวิชุราอารดีนาคินีนาถ 8. พญายสมันนคราช พระชายาคู่บารมี พระนางมุยารินรณีศรีทิพยภุชงค์ 9. พญาคัตตรศรีเทวานคราช พระชายาคู่บารมี พระนางสิริมายานาคินีเทวี ราชธิดา พญาวาสุกลีนคราช ท่านเพชรภัทรนคราชนั้น ทรงเป็นหนึ่งใน9กษัตริย์นาคาธิบดี ที่ถูกคัดเลือกโดยองค์ท้าวสักกะเทวราช แต่งตั้งโดยพิจารณาจากความดีความชอบและบุญบารมี พญาเพชรภัทรนคราช เป็นพระราชโอรสขององค์พญาอนันตนคราช และพระนางอุสาอนันตวดี ทรงเป็นโอปาติกเทพ มีภูมิกำเนิดเป็นเทวดา เนื่องจากท่านไม่ได้กำเนิดจากการเสพสังวาสของพระราชบิดา และพระราชมารดา แต่ทรงเกิดจากการสนธิพลัง สู่มณีเพชรนพรัตน์ ซึ่งพญาอนันตนคราช ทรงได้รับพระราชทานจากองค์พ่อศิวะ ซึ่งเป็นมณีจากสร้อยพระศอขององค์พ่อศิวะ เทพนคราชนั้นมีความแตกต่างจากนคราช ในนาคพิภพองค์อื่น ตามหลักฐานในพระไตรปิฎกหลายแห่งกล่าวชัดเจนว่า นาคเป็นสัตว์เดรัจฉาน สำหรับเทวดาพญานาคนั้น ยังไม่พบหลักฐานที่ชัดเจนเสียเท่าไหร่ จึงควรจะพิจารณาที่จะปฏิสนธิจิตเป็นสำคัญ หลักฐานทางพระไตรปิฎกไม่ได้ระบุว่าท้าววิรูปักษ์เป็นพญานาค แต่บอกว่าเป็นเจ้าปกครองพญานาคทั้งปวง และมีอ้างอิงจากพุทธประวัติ ตอนที่ทรงประสูตินั้น เทวดาท้าวจตุมหาราชิกาทั้งสี่นำตาข่ายทองมารองรับพระกายา จึงนำหลักฐานทางพระไตรปิฎกมาประมวลได้ว่าท้าววิรูปักษ์นั้นจึงเป็นเทวดา อัตภาพเทวดาไม่ใช่พญานาค เราจึงจะต้องมีการจำแนกภูมิของท่าน เป็นเทวดาพญานาค ซึ่งขยายความได้ดังนี้คือ เป็นเทวดา อยู่ในภูมิที่เป็นสุคติ บรรลุธรรมได้ เวลาแสดงฤทธิ์แปลงกายเป็นพญานาค ก็จะตรงตามที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำได้เล่าไว้ ดังนั้น พญาเพชรภัทรนาคราช จึงถือเป็นเทวดาพญานาคอีกพระองค์หนึ่ง ในผ้ากายพญานาคที่ท่านเพชรภัทระทรงใช้แสดงฤทธิ์นั้น คือสีทองตามพระมารดา ท่านพระมารดาท่านเป็นราชธิดา แห่งองค์ท้าววิรูปักษ์ และพระนางนพเกศนาคินี เทวีตระกูลวิรูปักษ์ โดยสรุปท้าววิรูปักษะมีศักดิ์เป็นพระเจ้าตาของทั้งสองพระองค์ ทั้งพระชายาอัญญารินทสินีเทวี และพญาเพชรภัทรนคราช พญาเพชรภัทรนคราช พระองค์มีอีกพระนามหนึ่งว่า พระยาเกศแก้ว ซึ่งท่านได้จากบารมีปฏิบัติธรรม ทรงสามารถแผ่พระเศียรแสดงบารมีได้9 เศียร ทรงเชี่ยวชาญ ช่ำชองในการรบมาก เมื่อครั้งสงครามเทวคลาต่างๆ พญาเพชรภัทระจะทรงเป็นหนึ่งในแม่ทัพใหญ่นำรบเสมอ ทรงได้รับประทานพระขันวิเศษจากฤาษีเทพอัสดร และมีครูบาอาจารย์เทพพรหมฤาษีประสิทธิ์วิชามากมาย พญาเพชรภัทรนคราช มีพระมเหสี6พระองค์ ที่อภิเษกด้วยตามจารีต แต่มีองค์หนึ่งที่ท่านทรงรักเพียงองค์เดียวคือ พระชายาอัญญารินทสินี ผู้มีความงดงามยิ่งนัก เป็นพระมเหสีองค์ที่6คือองค์สุดท้าย ท่านเพชรภัทระนี้ ท่านทรงมีกิตติศัพท์ด้านความรูปงามเจ้าเสน่ห์มาก และเรื่องฝีมือนั้น ทรงเป็นเอกกว่ายอดเทพบุตรสายนาคา จึงมีมากนารีพร้อมพีกายถวายพระองค์ แต่พระองค์ไม่เคยสนใจนางใด ท่านทรงอภิเษกมาแล้ว มีพระชายาถึง4 นาง จริงๆ ท่านไม่ได้เจ้าชู้ใดๆเลย เพียงแต่ท่านจะต้องอภิเษกตามจารีตประเพณี ในหน้าที่ของราชโอรสกษัตริย์ เพื่อรักษาและถ่วงดุลความสัมพันธ์ในราชวงศ์ หรือไม่ พระองค์ก็ไม่อาจปฏิเสธแรงปรารถนาของสตรีนางต่างๆได้ ด้วยนางไม่ยอมไปจากพระองค์ พระชายาของท่านเพชรภัทรนคราช มีพระนามดังต่อไปนี้ พระชายาองค์ที่หนึ่ง พระนางกาลเกต องค์นี้เป็นพระราชธิดาท้าวกบิลพันตา เทวบุตรแห่งพระฤาษีโกเมศ ที่ทรงจากไปภายในเวลาอันรวดเร็ว เพราะท่านเกล็ดแก้วไม่เคยเหลียวแลในพระนางเลย เพราะพระองค์ไม่ได้ทรงเต็มพระทัยในการอภิเษก และจริงๆ พระนางมีคนรักของพระนางอยู่แล้ว แต่ฐานะของคนรักไม่คู่ควรกับพระนาง พระชายาองค์ที่สอง นางรำถวายองค์อมรินทร์ องค์อินในพระยานของท้าวมหาโกสี สักกเทวราช เป็นพระเชษฐาร่วมสาบานในพระองค์เพชรภัทระ พระชายาพระองค์นี้ พระองค์ทรงรับพระนางไว้ด้วยความเกรงพระทัยในท้าวอมรินทร์ ก็อยู่เพียงวาระเดียว เพราะองค์เพชรก็ทรงหนีไปฝึกวิชาที่ถ้ำทิพย์ พระนางเสียพระทัยมาก จึงทรงออกบวช จนได้ญาณไปจุติสวรรค์ชั้นดุสิต พระชายาองค์ที่สาม เป็นนาคินีชั้นสามัญ นางนิลารุจี ท่านเพชรภัทรนคราช ทรงช่วยไว้จากครุฑ สุจิระสัตตะ พระองค์ก็ทรงมีสัมพันธ์ด้วยในฐานะภรรยา แต่ทรงโปรดที่จะสันโดษ จึงบอกให้นางกลับบ้านไป นางนิลารุจีนี้เป็นคนเจ้าคิดเจ้าแค้น นางพยายามใช้คุณไสยมนต์ดำต่อท่านเพชร แต่เนื่องจากทรงมีตบะอาคมสูง และก็ทรงรู้มนต์อาคมสายดำเช่นกัน ซึ่งนางไม่ได้ทราบที่จุดนี้ ท่านเกล็ดแก้วจึงไม่ต้องมนต์จากนางเลย ทำให้นางยิ่งแค้น เพราะนางนั้นหลงรักท่านมาก แต่เจ็บใจที่พระองค์ไม่เคยสนใจ หรือมีใจให้นางแม้แต่น้อย ด้วยความผูกใจเจ็บ จึงคอยเฝ้าจับตาว่า มเหสีต่อจากนาง นางใดที่ท่านเกล็ดแก้วมอบใจรักให้ นางผู้นั้นจะต้องตายด้วย ถือว่าเมื่อฆ่าไม่ได้ นางหน้าไหนก็ไม่มีวันได้ครอบครองท่านเกล็ดแก้ว ต่อจากนั้น พระชายาองค์ที่สี่ พระนางคีพรัตตาเทวี เป็นพญานาคินี ทรงเป็นราชนัดดาท้าววิรูปักษ์ ธิดาของพระคณิษฐา ท้าววิรูปักษ์ทรงประทานอภิเษกให้กับท่านพญาเกล็ดแก้ว ให้มาช่วยปรนนิบัติพระองค์ พระนางนี้มีจิตใจเมตตาโอบอ้อมอารี ทำหน้าที่เป็นศรีภรรยาที่ดี และไม่เคยปลิปากบ่น ที่พระองค์มักไปฝึกวิชา บางครั้งก็หายไปนานๆ ไม่สนใจพระนางเท่าใด จนท่านเกล็ดแก้วเกิดความเมตตา และสงสารนาง และกลับมาดูแลสนใจนางเป็นภรรยา แต่พระองค์ก็ยังไม่มีใจใคร่เสน่หาในตัวพระนางดุจคู่ครอง จนงานประลองยุทธที่คำชะโนด ท่านพญาเกล็ดแก้วก็ได้ช่วยเหลือนางกินรีไว้นางหนึ่ง จากการโดนข่มเหงจากพญายักษ์ นางจึงถวายตัวเป็นชายาองค์ที่ห้าของท่านเกล็ดแก้ว ซึ่งนางกินรีนี้ต่อมาได้สมคบกับนางนิรารุจี กลั่นแกล้งพระชายาคีพัตตาเทวี องค์เพชรภัทระจึงเนรเทศนางออกจากวัง และไม่ให้เข้าใกล้มาในรัศมีวังท่าน16 โยชน์ และหลังจากนั้นก็ทรงตัดสินพระทัยว่าจะไม่มีพระชายาอีก เพราะทรงปวดพระเศียรเกี่ยวกับสตรี และพระองค์อยากจะดูแลพระนางคลีพัตราเทวี เพื่อเป็นการตอบแทน แต่กาลเวลาล่วงมานานวัน พระองค์ก็มิอาจรักพระนางคลีพัตตาได้อย่างคู่ครอง